ปวดหัวบ่อย เวียนหัว ง่วงนอนทั้งวัน เกิดจากเลือดลมไหลเวียนไม่ดีค่ะ การปวดหัวบ่อยเหมือนกับว่าร่างกายเราสูบฉีดเลือดจากในร่างกายเนี่ยส่งไปเลี้ยงปลายประสาทหรือว่าสมองนะคะ ไม่เพียงพอ หรือพี่อ่ะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันขวางอยู่ในเส้นเลือดของพี่ หมายความว่าเส้นเลือดพี่แน่นพี่ตึงนั่นเอง อาจจะมีพวกไขมันพังผืดน้ำตาล อะไรก็ตามค่ะ มันอยู่ในเส้นเลือด ดังนั้นเวลาเลือดของเรามันส่งจากในระบบนะคะ สูบฉีดเลือดจากหัวใจ มันส่งยังปลายประสาทมันไปไม่ได้นะคะ มันก็เลยแบบว่าเกิดอาการเวียนหัว บางคนหน้ามืดหรือว่าง่วงนอนบ่อยนะคะ อาการเหล่านี้คือเลือดลมไหลเวียนไม่ดีนั่นเอง 2 อาทิตย์นวดครั้ง นวดทั้งตัวนะคะ นวดทั้งตัวให้มันคลายทั้งตัว หรือถ้าพี่มีเวลาว่างนะคะ ให้อาบน้ำอุ่นนะคะ แช่น้ำอุ่น เว้นวันก็ได้ค่ะ วันละประมาณ 10 ถึง 15 นาที 20 นาทีแล้วแต่เลย ให้เลือดมันคลายตัว เวลาการแช่น้ำอุ่นเนี่ยมันจะคลายทั้งตัว แต่ถ้าพี่ไปนวดนะคะ ไปนวดตามร้านแผนไทย นวดแผนไทยเนี่ย ขอให้เขาเน้นที่บริเวณคอบ่าไหล่นิดนึงนะคะ เพราะเส้นเลือดเวลามันไปเลี้ยงปลายประสาทหรือสมองเนี่ย มันจะต้องผ่านเส้นเอ็นหรือว่าในส่วนที่ของคอบ่าไหล่ คนที่คอบ่าไหล่ตึงนะคะทำงานหนักๆ เล่นมือถือนานออฟฟิศซินโดรมพิมพ์คอมอะไรอย่างเงี้ยดูหน้าจอเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันจะตึงคอบ่าไหล่ ดังนั้นเวลาตึงคอบ่าไหล่เส้นเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อมันจะยึดจะเกร็งนะคะ เลือดมันก็เลยไปเลี้ยงสมองไม่ได้นะคะ แล้วให้พี่ดื่มน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ พยายามเลี่ยงอาหารที่มันเป็นฤทธิ์เย็น น้ำเย็นน้ำแข็งเหล้าเบียร์บุหรี่อะไรที่มันทำให้เลือดเราหนืดเนี่ยนะคะ ก็ลดนิดนึงนะคะ อาหารหวานช็อกโกแลต นมวัว หรือพวกแป้งน้ำตาลไขมันต่างๆ ก็ลดนิดนึงนะคะ เหมือนของเสียของพี่อะค่ะ มันอยู่ในตัวอยู่ในเส้นเลือดเยอะ แล้วมันบีบหรือบีบอยู่เฉยๆ มันไปไม่ได้นะคะ พี่ก็เลยมีอาการแบบนี้เนาะก็ลองปรับดูนะคะ